สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกษตรชาวเรานะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการแกะตาข้างองุ่นนะครับซึ่งหลายๆท่านเนี่ย ได้ทำการพุนกิ่งแล้วนะครับแล้วก็จะมีตาที่แตกออกมานะครับหลายๆท่านก็ยังถ้าเป็นมือใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้จะแกะตรงไหนออกแล้วก็จะเก็บไว้ตรงไหนไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าหลังจากเราพุนแล้วประมาณสัก2สัปดาห์ไปแล้วนะครับตาก็จะเริ่มโตขึ้นนะครับเหมือนที่เราเห็นตามกิ่งนี้นะครับหลังจากที่โตขึ้นเนี่ยมันก็จะมีกิ่งที่ โตกว่าเขานะครับแล้วก็กิ่งที่สมบูรณ์แล้วก็กิ่งไม่สมบูรณ์ปะปนกันไปทีนี้เรามาดูว่ากิ่งที่จะต้องออกนะครับควรจะเป็นลักษณะแบบไหนและอยู่ตรงไหน ตำแหน่งไหนบ้างนะครับโดยหลักแล้วองุ่นเราพุนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ได้ก็คือ2ยอดสุดท้ายโดยเฉลี่ยนะครับในบ้านเรานะทีนี้เรามาดูว่า จุดที่ทำให้เราเห็นว่ามันจะต้องออกหรือว่ามันไม่ดีเนี่ยสังเกตได้อย่างหนึ่งคือนะครับ เรามาดูกิ่งนี้นะครับหลังจากเราพุนกิ่งไปแล้วเนี่ยมันก็จะกิ่งยาวมาแบบนี้นะครับ ตาข้างก็จะแตกมาเห็นไหมครับ1 2 3 4นะครับ5กิ่ง กิ่งสุดท้ายเนี่ยยาวสวยเลยเห็นไหมครับแต่กิ่งตรงนี้เล็กๆเนี่ยนะครับมันก็จะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนื่องจากอาหารจะถูกถ่ายมาที่ปลายยอดเป็นหลักก่อนนะครับกิ่งองุ่นเวลาพุนกิ่งแล้วเนี่ยจะกิ่งจะสวยก็คือส่วนใหญ่มากหรือส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ตาสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นคืออย่างแรกก็คือเราเพื่อจะให้กิ่งสมบูรณ์นะครับเราจะคัดกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ออกก่อนอย่างเช่นตรงโคนกิ่งแบบนี้เราต้องแกะออกนะครับอย่างเงี้ยเราต้องแกะออกนะครับ อย่างเงี้ยแกะออกนะครับอย่างนี้ก็ต้องแกะออกนะครับอย่างกิ่งเนี้ยเราไว้แค่2กิ่งก็พอนะครับเราก็จะออก ก็จะเหลือแค่2กิ่งแค่นี้นะครับกิ่งนี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับเราก็ออกนะครับคือถ้าเราไม่ออกข้อแรกหนึ่งนะครับตรงเหล่านี้จะเป็นจุดที่สะสมของพวกเพี้ยพวกเช่นเพี้ยไฟเพี้ยแป้งได้นะครับเราก็จะควรออกซะนะครับเพื่อจะให้อาหารไปเลี้ยงได้เต็มที่ด้วยนะครับตรงนี้นะ อย่างที่2ก็คือตาข้างที่เกิดมาระหว่างตาจริงกับตาข้างแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นตาจริงแต่ว่าตาจริงมันไม่สมบูรณ์นะครับเราก็จะแกะตาข้างแบบนี้ออกเหมือนกันนะฮะแกะออกได้แกะออกนะครับ อันนี้ก็เช่นกันแกะออกนะครับ ปลายกิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับกิ่งนี้ก็จะมีประมาณ1 2 3 4 แล้วก็5กิ่งนะครับ เห็นไหมครับกิ่งนี้จะสมบูรณ์นะครับ2กิ่งนี้นะครับแต่ว่ากิ่งฝั่งนี้ไม่มีเราควรจะเอาไว้นะครับเราก็จะแกะเฉพาะตรงนี้ก่อน แล้วพื้นที่ตรงนี้ไอเรียตรงนี้ก็ยังเปิดให้เราได้กว้างอยู่เราก็สามารถเอากิ่งเนี่ยไปได้เพราะฉะนั้นคือเราไว้ได้เหมือนกันองค์ประกอบตรงนี้1ให้เลือก จำนวนกิ่งที่สมบูรณ์ก่อน2พื้นที่ที่ถ้าเกิดพื้นที่เปิดให้เราได้เยอะ นะครับให้องุ่นได้ไปได้ไกลขึ้นเราก็ทำการปล่อยกิ่งไม่ต้องแกะก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการแกะตาข้างนะครับทีนี้การแกะตาข้างข้อดีก็คือเขาจะไม่แย่งอาหารในกรณีที่องุ่นมีการออกดอกติดผลนะครับทำให้การติดดอกผลเนี่ยนะครับไม่แย่งอาหารแล้วดอกออกมาจากสมบูรณ์แต่ถ้าเกิดว่าเราไว้กิ่งและมีดอกในกิ่งเดียวเยอะๆเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือดอกจะไม่ค่อยโตนะครับและยอดก็จะเล็กนะครับพอเล็กเสร็จเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงลูกนะครับตรงนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยที่เราเอาไปคิดแล้วก็เอาไป ปฏิบัตินะครับในการปลูกองุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราพบกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ